โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ต้องขอให้เครดิตเขาด้วยนะครับผม อ่านนะครับพี่คนนี้นะครับอย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับผม แล้วก็กด sub ไม่ติดตามกด sub มันก็เหมือนเขา แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งให้เขาด้วยนะครับผม คนต่อไปนะครับผม โอเคครับ แล้วก็พี่คนนี้ครับ อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม มีแค่นี้นะครับที่ผมดู ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนทำธนูวาร์ปนะครับผม ธนูวาร์ปนะครับ หลายคนก็อาจรู้แล้วนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่รู้ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม ให้เราพิมพ์ตามผมนะครับ ด่วนเลยนะ รีบทำ แล้วก็กดอันนี้ เร็วๆนะครับผม TP ก็นี่ครับ แล้วก็ P ครับเขียนไปเลยครับ แล้วก็ and A ครับผม แล้วก็อันนี้ นี่เดี๋ยวนี่ครับผม แล้วก็ TY เดี๋ยว TY PE ครับ PE แล้วก็เท่ากับครับ เท่ากับ A W R นะครับผม A R R นะครับ แล้วก็ O W dot S K E L E นะครับผม T O N แค่นี้ครับ จบ โอเคครับ แค่นี้ครับ ยังไม่จบครับ เปลี่ยน Lucky Block ให้เป็นสีนี้ครับ ไหนวะ สีนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็เอาอันบนครับ เสร็จแล้วครับผม แค่นี้ครับ ได้แล้วครับ หนูวาร์ปครับ แค่นี้ครับ ดูครับ ปึ๊บแค่นี้ไม่ตัดต่อคลิปเลยนะครับผม พี่บ่าว พี่ทำอะไรนี่ โอ้น้องจ้องหน้าเพลงอย่างนี้ พี่รู้แล้วชะตากรรมพี่จะเป็นยังไงนะน้องนะ โอเค พี่ก็คงรู้นะ พี่ไม่รู้น้อง อยากรู้ไหมน้องโอ้ my god เสียงดังมาก น้อง พี่เห็นนะ ไหนวะ อ๋อ อยู่นู่น น้องอย่า มันไม่ดีนะน้องนะ มันไม่โดนหรอกเป็นไงครับ ดูครับ ยิงขึ้นฟ้า แต่ยิงขึ้นฟ้ามันจะมองเห็นแต่ข้างล่างแล้วพอนี้ก็จะมองเห็นข้างบน โอเคครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูกันด้วยนะครับผม สำหรับนี้ see you again ครับ bye.